Super high level tactic. Remember that, yeah?
Fight!
Let me show you how the boss does it.
โอ้ย <laughs> มันผ่านไปเร็วมากครับทุกคน นี่ โอ้โห เกือบเก็บสามซะแล้ว ดูครับทุกคน ผมใช้เมาส์แบบ ไม่ใส่แผ่นรองเมาส์ด้วยนะ ดูเซ็นเซอร์มันดิ ดีแค่ไหนอะโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหยโอ้ยขาเกือบแตก โอ้โหยเราจะเป็นผู้นำเทรนใช้ sniper นะ
No, you don't.
อืมโอ้โห ตรงนี้ก็มี จ๊ะเอ๋
Scouts down.
โอ้โหโอ้โหโอ้ยลูกหมด ถามจริง โอ้ย ยิงใส่ขอบเฉย
Brimstone's out.
อืม โอ้โห โอ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง เฮ้ย เฮ้ย ช่างไปก่อน เฮ้ย อ้าว ตายซะแล้วเพื่อนกู เฮ้ย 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 อืม
Dead.
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิโอ้โหมีดโอ้โดนมีด โอ้ยโอ้ย เอาหาย โอ้ย โอ้ยอย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น โอ้ยอมตายเอ้ยไม่ได้เฉย ปัง
Oh, you ain't coming back.
ปัง ปังโอ้ยเฮีย โอ้ยโอ้ย เอ้ย
That's done.
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว
Brimstone's out. Rift Walker's out.
หลังแตกไปเนอะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เบานะเราอะ ปังเอาเด้ เอาเด้ โอ้ยข้างขวาก็มี เฮ้ยที่หนึ่งเฉย
Ten kills remaining.
โอ้ย
Get out of here.
อือหือ
Five kills remaining.
What?
โอ้ย อืม โอ้ยโอ้ยเอาว่ะ อือหือเอ้ยที่หนึ่งไว้เนี่ย
One kill remaining.
โอ้โห ที่สองที่สองครับผม กับหูฟังตัวนี้นะครับแล้วก็ไมค์ตัวเอ้ยนี่ครับหูฟังตัวนี้ครับหูฟังตัวนี้เลยแล้วก็ตัวเมาส์นะครับที่ผมได้รีวิวอยู่คลิปนี้นะครับใช้ได้ครับผมใช้ได้อันนี้แบบเห็นไหมไม่มีแผ่นรองเมาส์นะครับ
Okay, I'm feeling good about that.
ถือว่าคุมค่อนข้างดีนะครับคุมค่อนข้างดีถ้าใครเก่งๆเนี่ยแบบอันนี้คือผมแบบเล่นไม่ค่อยเก่งนะเล่นไม่ค่อยเก่งแต่แบบใช้ ใช้เมาส์ตัวเนี้ยแล้วก็แบบไม่มีแผ่นรองเมาส์เออถ้าใครแบบเล่นเก่งกว่าผมนิดนึงผมว่าที่หนึ่งได้อย่างแน่นอนนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโปรแกรมกันครับผม เจ็ดจุดหนึ่ง